สูตรใหม่กำไรมาก สูตรการทำนาหว่านในดินตม ต้นข้าวมีอายุได้ประมาณ ยี่สิบ วัน เราก็จะฉีดพ่นครั้งที่หนึ่งด้วยโฟทรีกับบูสเตอร์ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตและความแข็งแรงให้กับต้นข้าว โดยใช้บูสเตอร์ละลายกับน้ำที่เตรียมไว้ อัตราส่วนบูสเตอร์ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วจึงตามด้วยโฟทรี หนึ่งช้อน ต้นข้าวมีอายุได้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน ช่วงข้าวแตกกอ เราก็จะฉีดพ่นครั้งที่สองด้วยโฟทรีกับบูสเตอร์ อัตราส่วนเหมือนเดิมนะครับ บูสเตอร์ ห้าซีซี แล้วตามด้วยโฟทรี หนึ่งช้อน ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็ดี ก็ใหญ่ ใบตั้งแกร่ง และแข็งแรง ฉีดพ่นครั้งที่สาม ต้นข้าวเริ่มรับท้อง ด้วยโฟทรีกับบูสเตอร์ อัตราส่วนบูสเตอร์ ห้าซีซี แล้วใส่โฟทรีเพิ่มเป็น สอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพิ่มความสมบูรณ์ของท้องข้าว และยังลดการรบกวนของโรคพืชและศัตรูได้อีกด้วย ฉีดพ่นครั้งที่สี่ ข้าวก้มเริ่มรวง ก่อนเก็บเกี่ยวประมาณ ยี่สิบ วัน ด้วยโฟทรี หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพื่อเพิ่มแป้งหรือน้ำนมและน้ำหนักให้กับรวงข้าว ใบเขียวรวงเขียวเกี่ยวสดเก็บหมดทุกเมล็ดจริงๆ สูตรการใช้สินค้ากลุ่ม โฟที ผลผลิตดีทุกรอบ ต้นทุนก็ลดเพราะใส่ปุ๋ยน้อยลง สารเคมีต่างๆก็ใช้น้อยลง ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆ